ศึกอภิปรายงบประมาณรายจ่ายปี 68 3.75 ล้านล้านบาทวันแรก 19 มิถุนายน 67 หนึ่งในมวยคู่เอกเรื่องเงินดิจิทัลก็น่าจะเป็นคุณสิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลและคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยแหละครับโดยประเด็นหลักที่ทางฝ่ายค้านโจมตีก็คือการจัดทำงบประมาณขาดดุลที่สูงซึ่งทางคุณเผ่าภูมิชี้แจงเอาไว้อย่างละเอียดนะครับโดยบอกว่าที่มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลมีวิสัยทัศน์สั้นมีสายตาสั้นดูละเลยประชาชนยืนยันไม่เป็นความจริงครับเพราะนับตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งช่วงการจัดตั้งรัฐบาลแล้วความจริงวันนี้ก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและก็เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นฉันทามติด้วยว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหาจริงๆต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจครับส่วนการกล่าวหาว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 68 เหมือนเอาเหล้าเก่ามาใส่ในขวดใหม่ยืนยันว่า Ignite Thailand เป็นโครงการใหม่และการจัดงบประมาณก็มีความสอดคล้องกันมีการตั้งงบประมาณเพื่อพัฒนาศูนย์กลางทางการเงินเพิ่มขึ้น 10 เท่าตั้งงบประมาณเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากงบประมาณปีที่แล้วงบประมาณพัฒนายานยนต์อัจฉริยะก็เพิ่มขึ้น 2 เท่า งบประมาณสำหรับศูนย์กลางทางการบินตั้งงบมากขึ้น 20% สิ่งเหล่านี้แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงนี่คือเหล้าใหม่ที่ท่านอาจจะลิ้มรสไม่ถึงมองไม่เห็นหรือตั้งใจจะมองข้ามไปถัดมาคือประเด็นหนี้สาธารณะที่มีการกล่าวหาว่ารัฐบาลกู้หนี้ยืมสินก็ต้องถามกลับไปว่าหนี้สาธารณะอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายหรือไม่ปัจจุบันหนี้สาธารณะของประเทศรวมงบประมาณจะอยู่ที่ 60% การมองตัวเลขโดดๆนั้นจะไม่ครอบคลุมจึงต้องมองไส้ในของหนี้สาธารณะด้วยใน 60% นี้จะมีอยู่ประมาณ 10% เป็นหนี้ที่ไม่เป็นภาระของรัฐบาลอย่าง FIDF หรือแม้กระทั่งหนี้ครัวเรือนครับซึ่งหนี้ครัวเรือนนั้นอยู่ในจุดที่เป็นอันตรายภาครัฐก็มีหน้าที่ทำให้หนี้สาธารณะมาชดเชยจุนเจือความเดือดร้อนของประชาชนที่เป็นหนี้ครัวเรือนก็ต้อง balance สองเสานี้ให้ได้ครับส่วนคำถามที่ว่าหนี้สาธารณะสูงเกินไปหรือไม่ทุกอย่างก็มีกฎหมายกำกับเอาไว้อย่างแรกก็คือหนี้สาธารณะไม่ควรเกิน 70% ปัจจุบันอยู่ที่ 60% หนี้ต่อการประมาณการรายได้ต้องไม่เกิน 30% ปัจจุบันอยู่ที่ 19% หนี้สาธารณะเป็นสกุลเงินต่างประเทศต้องน้อยกว่า 10% ปัจจุบันก็อยู่ที่ 1.2% เท่านั้นหนี้สาธารณะที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศต่อการส่งออกและบริการต้องน้อยกว่า 5% ปัจจุบันก็อยู่ที่ 0.05% เท่านั้นครับส่วนที่มีการกล่าวหาว่าเสพติดการขาดดุลจริงหรือไม่ทางคุณเผ่าภูมิก็ตอบแบบนี้ครับผู้อภิปรายน่าจะได้ศึกษาแผนการคลังระยะปานกลางซึ่งรัฐบาลก็ระบุชัดเจนอยู่แล้วว่าการขาดดุลในปีต่อไปควรจะอยู่ที่ระดับใดการขาดดุลงบประมาณปีนี้อยู่ที่ 4.49% ของ GDP แต่ว่าจะลดลงมาเหลืออยู่ 3.48% ในปีหน้าแล้วก็จะลดลงเหลือ 3.28% ในปีต่อไปแล้วในที่สุดจะเข้าสู่กรอบที่ต่ำกว่า 3% มาอยู่ที่ 1.89% จึงไม่ใช่การเสพติด แล้วก็ยังมีวาทกรรมการเสพติดการขาดดุลงบประมาณซึ่งตรงข้ามกับข้อเท็จจริงครับส่วนที่โจมตีว่าชำระเงินต้นน้อยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณเผ่าภูมิบอกนะครับในงบประมาณปี 68 มีการตั้งงบประมาณในการชำระเงินต้น 150,000 ล้านบาทหรือ 4% ซึ่งก็ชนเพดานไม่สามารถตั้งงบประมาณในการชดใช้เงินต้นสูงกว่านี้ได้เป็นความจริงที่ท่านพูดไม่หมดข้อเท็จจริงก็คือรัฐบาลได้ตั้งชำระหนี้เต็มเพดานและสูงที่สุดเท่าที่กรอบมีอยู่ครับ และที่มีการกล่าวหาว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นพายุหมุนที่ซัดไปสู่หลุมดำเพราะมีสินค้าเข้ามาจากประเทศจีนข้อเท็จจริงหรือสินค้าจากจีนเป็นสินค้าอีคอมเมิร์ซหากศึกษาให้ดีดิจิทัลวอลเล็ตต้องการใช้จ่ายแบบตัวต่อตัวไม่ใช่สินค้าออนไลน์ต้องศึกษาให้ดีก่อนนำเสนอต่อสาธารณะคุณเผ่าภูมิก็เลยยืนยันปิดท้ายนะครับทั้งหมดคือความจริงที่ตรงกันความจริงที่เต็มจำนวนความจริงแบบ 100% ว่ารัฐบาลมีความตั้งใจจริงที่รัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณให้สอดคล้องกับพันธกิจภาวะเศรษฐกิจและสิ่งที่ได้สัญญาเอาไว้กับพี่น้องประชาชนครับเพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรบ้างครับต่อการอภิปรายงบประมาณรายจ่ายปี 68 ให้คะแนนแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์หรือว่าชื่นชอบท่านไหนเป็นพิเศษก็บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้เลยนะครับ